ครับผมมาพูดถึงเรื่องความเคลื่อนไหวของกุนซือดีกว่า
ครับผม
นะครับของชุดเยาวชน ยี่สิบเอ็ด ปี ก็คือชุดเตรียมที่จะแข่งขันโอลิมปิก
อืม ครับผม
นะครับแน่นอนว่าปีหน้าเราก็จะได้เป็นเจ้าภาพในรอบคัดเลือกด้วยอ่า
ครับผม ก็ทางด้านบิ๊กอ๊อดนะฮะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะฮะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครในใจเลยนะฮะก็เปิดรับหมดเลยทั้งกุนซือต่างชาติ
อ่า ครับ
ทั้งกุนซือคนไทยนะฮะ
ครับ
ก็ส่งโปรไฟล์เข้ามาที่สมาคมได้เลยนะครับ
ครับคือบิ๊กออสก็บอกนะครับบอกว่าพร้อมทำงานร่วมกับทุกคน
ครับ
นะครับหากใครตั้งใจจะเข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยก็ปฏิบัติตามกฎกติกาของสมาคมแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยรายละเอียดเดี๋ยวคงจะมีแคนดิเดตกันนะครับแต่ก็เป็นสัญญาแล้วว่า
ใช่ครับผม
open ไม่ได้เป็นแค่ต่างชาติอย่างเดียวคนไทยก็สามารถยื่นโปรไฟล์ได้
อืม ครับผม
นะครับคนไหนที่มีข่าวความเคลื่อนไหวถ้าไปยื่นโปรไฟล์ได้คุยนโยบายที่มันตรงกัน
ใช่ครับ
นะแล้วก็มีเป้าหมายเหมือนกันนะนะ
อ่า
นะครับตรงจุดนี้ก็ไม่แน่
ครับผม
นะครับก็ไม่ได้การันตีว่าเป็นต่างชาติอย่างเดียว
ใช่ครับก็มีอ่าทัวร์นาเมนต์หลักๆก็คือปีโอลิมปิกนะฮะ
อืมนั่นเอง ใช่ใช่
เพื่อที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นในปีสองพันยี่สิบ
ครับ
ด้วยนะครับ
ใช่ซึ่งประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับใน
ใช่ครับ
มกราปีหน้านะ
อืม
นะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับถ้าโอ้โหถ้าได้ไปจริงเชื่อว่ากระแสวงการฟุตบอลไทยจะกลับมาบูมอีกครั้งแน่นอน
ครับ ใช่ครับผม
ครับ